สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สมาชิกครับวันนี้มีหนึ่งลำที่ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากับรถไฟฟ้า อี วี MG ZS EV X Sunroof ปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้วิ่งมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลครับ ราคาตอนเป็นป้ายแดงนะครับ ประมาณล้านสามล้านสี่นะเพื่อนๆ วันนี้จัดไปในราคาคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่มี Vat ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ราคานี้เน้นๆ คุณได้รถไฟฟ้าไปใช้ในราคาถูกที่สุดในตลาดครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า อี วี นะครับในท้องตลาดเริ่มมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่คันนี้เป็นคันแรกในประเทศไทยที่ได้นำเข้ามานะครับในเรื่องของระบบไฟฟ้าล้วนนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเป็น ZS ล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าเสริมด้วยในเรื่องของระบบไฟฟ้าเข้าไปนะฮะ ดังนั้นคันนี้นะถือว่าน่าใช้จริงๆครับ body ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ ระบบการทำงานค่อนข้างดีนะครับ ใครสนใจงบประมาณแบบนี้รีบจัดเลยนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเท่ากับ Eco Car เลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะครับ ต่างจังหวัดสนใจก็มาดูได้นะครับ หรือใครกลัวไม่ทันนะครับ โอนจองผ่านร้านเท่านั้นเพียง สามพัน บาทครับเพื่อนๆ เราก็ได้ครอบครองคันนี้ไปเลย คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะเพื่อนๆนะครับ ตามเครดิตของลูกค้าเลย ซื้อสดก็ถูกสุดนะครับ ไม่มี Vat จัดไฟแนนซ์ก็มีทีมงานให้บริการนะครับ จัดได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ ส่วนใครที่ใกล้รามอินทรานะครับ ให้รีบมาดูเลยวันนี้นะครับ อย่าพลาดโอกาสแบบนี้นะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปเยอะเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ต้องบอกว่าไซส์นี้ เอส ยู วี ที่เป็น อี วี เนี่ย ถ้าหากว่าเราซื้อตัวเป็นป้ายแดงกับแบรนด์อื่นๆนะครับ ตอนนี้คุณก็ยังซื้อในราคาที่ต้องบอกว่ายังสูงอยู่ ไม่ว่าจะเป็น แปดแสน ปลาย เก้าแสน กว่า หรือว่าล้านต้นๆนะครับ แต่คันนี้เราซื้อในราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รีบด่วนๆนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ห้ามพลาดนะครับสมาชิก สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ